สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แคมป์นายหัวนะคะสระบุรี นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะแบบให้ดูวิวข้างล่างกับชาเย็นแล้วก็บรรยากาศ ลำธารเย็นๆ
อ๋อที่ว่าไม่อยากถ่ายรูปอยากเล่นน้ำ
อืม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำมาแล้วที่ชะอมรีสอร์ทนะคะ สระบุรี เดี๋ยวเอาไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ตามมา เรามาถึงแล้วนะคะ น้ำมาแล้วที่ชะอมเราพักหลังที่สองเนาะ เป็นแบบนอนในตู้ มา ดูห้องพักมันก็จะเป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกคือนี่ ดูได้เลยมี Netflix นะคะ แล้วก็นี่ เตียงใหญ่เบิ่ม แล้วก็เขาบอกว่าของตรงนี้เนี่ย ผ้าเช็ดตัวนะคะ สามารถนำกลับบ้านได้ค่ะ นี่แล้วก็มีพวกของใช้ต่างๆนะคะ นี่ สบู่ แชมพู ครีมอาบน้ำนะคะ หมวกอาบน้ำ แปรงสีฟันหวี แล้วก็ข้างนอกคือมี ชิงช้าให้ด้วย แล้วก็คือติดลำธารเลย เดี๋ยวเขาให้พาไปดูลำธารข้างนอกนะคะ ก็คือนอนในตู้นอนก็จะมีที่วางของเป็นชั้นๆๆนี่ค่ะ ไม้แขวนเสื้อ พัดลมเพิ่มเติมเผื่อแบบแอร์ไม่ทัน ถังขยะ มาม่านี่ <laughs> เผื่อใครหิว ตู้เย็น น้ำเปล่า ฟรีสองขวดนะคะ แล้วก็สินค้า โอ้ย สินค้าจำหน่ายก็คือราคาอยู่หน้าตู้เย็น นี่ปึ๊บมีน้ำหวาน นี่โอ้ย มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ราคาจะอยู่หน้าตู้เย็นนะนี่ น้ำเปล่าน้ำมาแล้วฟรีสองขวดค่ะ ชุดกาแฟไมโลฟรี น้ำอัดลม นี่ไม่ใช่สิ มาม่าโจ๊กคัพฟรีสองกระป๋อง นี่ เผื่อมื้อดึกหิว โค้กสไปร์ก็ประมาณนี้ยี่สิบบาท ปึ๊บ ห้องน้ำ มีอ่างนะจ๊ะ ทาดา เป็นฝักบัว นี่นะคะหน้าห้องเราก็คือเนี่ยเป็นหนึ่งตู้ แล้วก็ข้างบนมันสามารถขึ้นไปได้เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนนะ ทาดาขึ้นมาแล้วนะคะชั้นสองก็คือสามารถแบบมีโต๊ะ ปิ้งย่างก็ได้หรือว่านั่งแบบชมวิว ริมลำธาร น้ำมาแล้วที่ชะอมนะคะมีแคร่ให้เผื่อแบบ ปิ้งย่างได้ น้ำน่าเล่นนะ ด้านหลังจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ มีสระเด็กสระผู้ใหญ่ นะคะเดินออกมานี่ก็มีแคร่เนาะที่เราบอกเมื่อกี้มองจากชั้นสองลงมาก็เห็นแล้ว แล้วก็นี่จะมีทางลง น้ำมาแล้วที่ชะอม น้ำใสมากแต่ว่าค่อนข้างไหลแรงนะคะ ให้ดูความแรงของน้ำนะคะน้ำแบบไหลเย็นมากแล้วก็นี่นะ จุดเช็คอินคือน้ำมาแล้วที่ชะอม ที่ถ่ายใกล้เพราะอะไรถ่ายไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วจ้าเพราะว่าน้ำแรงมากเลยจ้า ตรงตามคอนเซ็ปต์เป๊ะนะคะนอนในตู้แล้วก็ อยู่ใกล้ป่านี่คือแบบ เปิด กระจกเปิดหน้าต่างมาคือ นี่เป็นป่าแล้วก็เป็นลำธารเนาะที่เราเล่นเมื่อวาน ว่าน้ำแบบ ไหลแรงนะคะ มีแบบแปดโมง มีเสียงแบบเด็กเจ้าเจ้านิดนึงมาเล่นน้ำตอนเช้า บรรยากาศดีตอนนี้แบบประมาณยี่สิบห้าองศาแล้วก็ ไม่มีฝน เดี๋ยวจะลาไปด้วยบรรยากาศนอนในตู้อยู่ใกล้ป่านะคะ เดี๋ยวดูว่าเราจะไปต่อที่คาเฟ่ไหนยังไงกด subscribe ติดตามไว้ก่อนเนาะแล้วก็มาดูกันว่าเราจะไปไหนต่อที่ลำธารน้ำใสมากแต่ว่าน้ำแรงมากนะคะ เล่นก็ด้วยความระมัดระวังนะ พร้อมปิวเลย <laughs> ไปแล้ว